เจ้าสาวที่สามีเกือบไม่รัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มารียา สงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 3 จุดจบคนริษยา ภาพของคนร่างเล็กที่สวมชุดราชการสีกากีในวันจันทร์ ดูเป็นเรื่องคุ้นตาสำหรับทุกคนภายในบ้าน ทว่าคนที่เพิ่งได้เป็นสามีหล่อนได้2 วัน กลับมองว่าชุดนี้มันรัดรูป จนเห็นสัดส่วนที่เธอหวงแหนจนเกินไป น้องพิน ไม่มีเสื้อตัวใหญ่กว่านี้เหรอ จุมพินมองคนร่างสูงที่กอดหล่อนอยู่ผ่านกระจกเงา เสื้อสีกากีน้องพินมีตัวเดียวค่ะพี่ตาล ซื้อใหม่ไหม ทำไมเหรอคะ หรือว่าเสื้อขาด จุมพินรีบสำรวจเสื้อของตนเองทันที ถ้าขาดน้องพินจะได้รีบซ่อม ทว่ากลับไม่มีร่องรอยขาดแต่อย่างใด พอหันกลับไปมองหน้าคนพี่ก็บูดบึ้ง คล้ายไม่พอใจบางอย่าง พี่ตาลเป็นอะไรคะ ไอเสื้อบ้านนี่มันรัดเอวน้องพินเกินไป พี่ไม่ชอบ เสื้อใส่สบายดีค่ะ น้องพินไม่ได้อึดอัดอะไรเลยนะคะพี่ตาล ยายคนน้องบอกพร้อมรอยยิ้ม ดวงตากลมโตช่างใสซื่อ จนเตชิลาลอบถอนหายใจ หล่อนไม่ได้รับรู้ว่าถูกสามีหึงหวงเลยแม้แต่น้อย พอมาที่โต๊ะอาหารก็เห็นเตชิตนั่งอยู่ก่อนแล้ว โดยมีแพรนินนั่งอยู่ข้างกัน ร่างสูงตวัดสายตาไม่พอใจฝ่ายนั้นอยู่แวบหนึ่ง เหมือนเจ้าหล่อนจะทันสังเกตเห็น แต่เตชินีไม่สนใจและใส่ใจ คุณพ่อบินไปเปิดสาขาที่ลาวแล้ว ส่งคุณแม่ไปหาคุณหญิงสมทวิน สงสัยจะเรื่องงานการกุศลที่เอาสินค้าในบริษัทเราไปเปิดบูธหาเงินเข้ามูลนิธิช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกทำร้ายมั้ง เตชิตพูดขณะจิบน้ำและเช็ดปาก ท่านบอกแล้วล่ะ ว่าแต่ทำไมวันนี้มากินข้าวที่บ้านได้ล่ะ ปกติเตชิตจะอยู่ที่เพนท์เฮาส์แถวจตุจักรมากกว่า เนื่องจากใกล้บริษัทและเดินทางสะดวก ถ้ารีบๆก็ขึ้นรถไฟฟ้าได้ พี่ชายของเตชินีเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ติดที่เป็นคนขี้รำคาญ จึงแยกไปอยู่คนเดียวหลายปีแล้ว ที่เพนท์เฮาส์ระบบท่อมันมีปัญหา เลยให้ช่างเข้าไปดู เลยแวะมานอนที่บ้านหน่อย ก็ดี แม่บอกลืมหน้าลูกชายคนโตไปแล้ว นั่นเรียกเสียงหัวเราะจากเตชิต ก็คงมีแต่แพรนินที่ยังนิ่งอยู่ แพรเป็นยังไงบ้างจ้าช่วงนี้ เป็นจุมพินที่เอ่ยทักทายเพื่อนร่วมคณะเตชินีปลายตามองเล็กน้อยเห็นว่าแพรนินสะดุ้งและมีท่าทางอึดอัดแต่มันก็แค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นหล่อนยิ้มให้จุมพินแล้วตอบก่อนที่ทั้งสองจะนั่งคุยกระหนุงกระหนิงตามแบบฉบับเพื่อนสาวที่ไม่ค่อยได้คุยกันเตชินีและเตชิตนั่งฟังคนรักของตนเองสนทนาไปเงียบๆอาหารเช้าง่ายๆอย่างข้าวต้มกุ้งหมดแล้วทั้งหมดจึงแยกย้ายกันเตชิตเดินตามน้องสาวที่ความสูงอยู่ระดับปลายคางเขาทั้งๆที่ตัวชายหนุ่มสูงเกือบ185เซนติเมตร น่าบูดอะไรวะตอน เตชินีหันมามองพลางถอนหายใจ พี่เตว่าไอ้ชุดราชการนี้มันรัดรูปไปปะวะแม่ง สิ่งที่ได้เป็นคำตอบคือเสียงหัวเราะของพี่ชายเตชินีตวัดสายตาไม่พอใจยิ่งคนเป็นพี่ตบบ่าเบาๆยิ่งโมโห อะไรวะ ห่วงเมียหรือวะไอ้ตาลแล้วใครแม่งหน้าบูดบอกไม่อยากแต่งงานกับเขาแหมพอแต่งได้2 วันคลั่งเขาจัดเลยนะแก เตชินีขยับตัวออกจากพี่ชายพอดีกับที่จุมพินและแพรนินเดินมาพอดี ไปล่ะ หญิงสาวโบกมือให้พี่ชายก่อนเดินอ้อมเปิดประตูให้ภรรยาสาวได้นั่งข้างตนเองเตชิตยังคงมีรอยยิ้มประดับที่ใบหน้าส่วนแพรนินคิดว่าตนเองวางหน้าเรียบเฉยได้ดีทว่าดวงตากลับฉายแววไม่พอใจออกมาอย่างปิดไม่มิด ไปกันเถอะ ขายาวก้าวไปที่รถ เมื่อกี้คุยอะไรกับพี่ตาลหรือคะเห็นหัวเราะสนุกสนานเลย ความสงสัยมันแน่นอยู่ที่อกจึงเอ่ยปากถาม ไอ้ตาลมันห่วงเมียน่ะ อะไรนะคะ คงเพราะแพรนินแสดงท่าทางแปลกใจมากเกินไปเตชิตจึงเลิกคิ้วสูง ก็ไหนว่าไม่ชอบยายพินไงคะ หล่อนเองก็พอได้ยินมาบ้างว่าเตชินีไม่ใคร่การแต่งงานเท่าไหร่ ตอนนี้น่าจะชอบแล้วล่ะ เตชิตพูดง่ายๆแล้วออกรถทันทีปล่อยให้แพรนินได้แต่บทสันกรามซ่อนมือที่กำแน่นไว้ใต้กระโปรงสิ่งที่หล่อนคิดและหมายมั่นไว้ไม่ได้ดังใจสักเรื่องหากย้อนเวลาไปได้แพรนินจะไม่เลือกทางนี้เด็ดขาดหล่อนได้แต่ครางในใจว่าน่าจะตอบตกลงเตชินีไปในวันที่ฝ่ายนั้นสารภาพรักและขอหล่อนเป็นแฟนไม่เช่นนั้นวันนี้คงเป็นหล่อนที่ยืนเคียงข้างเตชินีไม่ใช่จุมพินแพรนินเข้าหาเตชิตเพราะคิดว่าเขามาจากตระกูลผู้รากมากดีสังคมชั้นสูงน่าจะเปได้ง่ายๆทว่าในความเป็นจริงเตชิตเป็นผู้ชายที่ประหยัดมัธยัสถ์จนน่ารำคาญข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องซื้อเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นเขาอาจจะพาหล่อนไปดินเนอร์หรูๆบ้างแต่ก็นานๆครั้งกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมก็แทบไม่เคยได้หล่อนตกลงเป็นแฟนกับเตชิตไปได้เกือบ2 ปีและเพิ่งมาค้นพบว่าเลือกคนผิดแพรนินกรีดร้องอย่างสุดทนก็ตอนที่รู้ว่าเตชินีกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งและฝ่ายนั้นมาอวดอ้างว่าได้บรรดาแบรนด์เนมทั้งยังมีเครื่องประดับหรูอีกมากมายทว่าไม่นานทั้งสองก็เลิกรากันเพราะฝ่ายหญิงต้องไปเรียนต่อต่างประเทศยิ่งเจ็บใจเมื่อรู้ว่าเพื่อนร่วมคณะอย่างจุมพินที่แพรนินชังน้ำหน้า ได้เป็นสะใภ้สุทธิการทั้งๆที่ความจริงหล่อนควรได้แต่งงานก่อนด้วยซ้ำแต่เตชิตก็ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องการแต่งงานเลยสักครั้งคล้ายว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเกี่ยวดองกับหล่อนและเมื่อความอิจฉามันอัดแน่นจนล้นออกมาแพรนินจึงอาละวาดทันทีที่อยู่ด้วยกันตามลำพัง เป็นไรนะแพรใจเย็นสิ เตชิตชักสีหน้าเขามีธุระด่วนต้องจัดการแต่กลับถูกแฟนสาวรั้งไว้ทั้งยังแสดงสีหน้าและท่าทางไม่ดีใส่ พี่เตจะหลอกจิ้มแพรไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอคะ ชายหนุ่มสะอึกเข้าใจความหมายที่แพรนินต้องการสื่อดี วันเสาร์ที่ผ่านมามันควรจะเป็นเราสองคนสิคะที่ต้องแต่งงานกันกลายเป็นพี่ตาลกับยายพินแทนทั้งๆที่พี่เตเป็นลูกชายคนโตของสุทธิการนะคะ แพรนินกระฟัดกระเฟียดภาพที่เตชินีโอบเอวจุมพินเดินขึ้นรถเป็นภาพติดตา หรือเพราะพี่เตไม่รักแพรคะพี่เตเลยหลอกเอาแพรไปวันๆตาคมเบิกกว้างคล้ายตกใจสิ่งที่คนตรงหน้าเอ่ยแต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาใบหน้าคมคายก็กลับมาเรียบเฉย แพรหรือเปล่าที่ไม่รัก คะนี่จะพูดอะไรน่ะ แพรนินชักสีหน้าน้ำเสียงห้วนและแหลมขึ้นจ้องเขม็งคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนรักไม่วางตาเตชิตเองก็มองกลับไม่ลดดีกรีความขุ่นเคืองในใจลงเลยแต่ก็เป็นชายหนุ่มที่เบี่ยงหน้าหนีก่อนคว้ากุญแจรถและกระเป๋าสตางค์เดินออกจากเพนท์เฮาส์ไปทิ้งให้แพรนินกรีดร้องยืนกระทืบเท้าไม่พอใจอยู่ตามลำพัง อันที่จริงเตชิตรู้อยู่แล้วว่าแฟนสาวแอบมีคนอื่นไม่ได้มีคนเดียวแต่มีหลายคนคราแรกเขาไม่เชื่อจนกระทั่งเพื่อนถ่ายรูปภาพสวีทหวานของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนเลือกสร้อยคอในร้านเพชรหรูแถมแพรนินยังใส่มาหยามหน้าเขาเพราะคิดว่าคนรักคงไม่รู้เตชิตไม่ได้พูดเรื่องนี้เพราะเขายังจับไม่ได้คาหนังคาเขาและเข้าใจว่าแพรนินเป็นผู้หญิงฟุ้งเฟ้อรักความสบายหล่อนเคยออดอ้อนขอซื้อของแบรนด์เนมซึ่งเขาก็ตามใจซื้อให้แม้เห็นว่าไม่จำเป็นแต่นิสัยติดหรูหราคงแก้ไม่ได้หล่อนร้องขออยู่เรื่อยๆและเพราะเตชิตปฏิเสธตลอดกระมังแพรนินจึงหันเหไปหาผู้ชายคนอื่น พอทะเลาะกันเรื่องนี้ก็ทำให้เตชิตคิดว่าเขาควรต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนับตั้งแต่รู้ความจริงว่าแพรนินไม่ได้มีเขาเพียงคนเดียวทั้งสองก็เริ่มห่างเหินรวมถึงเรื่องบนเตียงด้วยสุดท้ายความรู้สึกที่เคยรักก็จืดจางและวันนี้เตชิตคิดว่ามันหมดลงแล้ว ใบหน้าของพี่ชายดูเครียดขรึมจนเตชินีแปลกใจพอเขาเอ่ยปากปรึกษาก็เข้าใจได้ทันทีว่าทำไมถึงมีสีหน้าเช่นนี้ เตชินีนั่งฟังพี่ชายระบายจนอีกฝ่ายดีขึ้นคนน้องตบไหล่กว้างปลอบโยนและบอกให้รีบตัดใจและตัดเนื้อร้ายออกจากชีวิตคบหากันไปก็รังแต่ยิ่งแย่ในเมื่อแพรนินไม่ได้จริงใจอะไรต่อพี่ชายเตชินีแนะนำเพิ่มเติมให้หาหลักฐานมัดตัวหล่อนเรื่องนอกใจให้มากกว่านี้เพื่อเวลาคุยกันอาจจะง่ายขึ้นและหากแพรนินร้องขอค่าเสียเวลาตลอดหลายปีเตชินีก็เห็นสมควรว่าต้องให้หล่อนไป ถึงแม้ไม่ได้ตกแต่งเข้ามาเป็นสุทธิการแต่ทุกคนในบ้านต่างก็รู้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเป็นอย่างดีเตชินีไม่ได้พูดเรื่องที่แพรนินใส่ร้ายจุมพินให้ฟังจนเธอเองก็เคยเกลียดภรรยาไปช่วงหนึ่งพอมาฟังที่พี่ชายปรับทุกข์ก็พอกระจ่างแล้วว่าเหตุใดแพรนินถึงทำเช่นนี้คงเกิดจากความอิจฉาริษยาที่คนอื่นได้ดีกว่าตนและคงเพราะมีช่วงหนึ่งที่เตชินีจีบแพรนินแต่ฝ่ายนั้นไม่เล่นด้วยอาจจะนึกเสียดายของขึ้นมาก็เป็นได้คนร่างสูงยักไหล่เลิกสนใจเรื่องของพี่ชายและแฟนเขารอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าเมื่อเห็นว่าจุมพินส่งรูปวาดเด็กๆที่เธอสอนมาให้คุณครูคนสวยยิ้มร่าขณะยกกระดาษปอนที่ถูกรังสรรค์สวยงามให้ดู บทที่ 4 ภรรยาแสนหวาน ผ่านไปหลายเดือนนับตั้งแต่เตชิตมาปรึกษาเรื่องแพรนินกับเตชินีนี่อาจไม่ใช่เรื่องน่าตกใจสำหรับเตชินีทว่าบิดาและมารดานั้นไม่ใช่ท่านนิ่งเงียบไปทันทีหลังจากที่พี่ชายเอ่ยจบบิดาวางแก้วกาแฟแล้วถอดแว่นออกเช่นเดียวกับมารดาที่เลื่อนชามอาหารออกจากตัว ช่วงนี้ผมอาจจะต้องย้ายกลับมาอยู่บ้านก่อนเพราะต้องรอแพรเขาขนของออก แน่ใจแล้วเหรอเต คุณลาพิษเอ่ยถามบุตรชายอย่างเป็นห่วงเพราะเห็นว่าคบหาดูใจกันมานานแล้วแต่พอเห็นว่าเตชิตพยักหน้าส่งยิ้มมาให้ว่าเขานั้นไม่เป็นอะไรท่านจึงพยักหน้า แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมต้องเรียนคุณพ่อกับคุณแม่ เตชิตทิ้งจังหวะไปครู่ แพรเขา มีน้องแต่ไม่ใช่ลูกผม เพียงแค่นั้นก็เกิดความเงียบขึ้นอีกครั้งคุณลาพิษอุทานยกมือขึ้นปิดปากเรื่องใหม่ที่รับรู้ทำเอาเตชินียังตกใจ หากเขาจะเรียกร้องอะไรผมคงต้องปรึกษาทนายประจำตระกูล ได้สิถ้าเตมั่นใจว่าไม่ใช่สิ่งที่เตต้องรับผิดชอบพ่อกับแม่ก็พร้อมยืนอยู่เคียงข้างลูก แล้วเรื่องราวของแพรนินก็จางหายไปตามกาลเวลาหล่อนไม่ได้มาข้องแวะกับเตชิตอีกอาจเพราะพี่ชายแอบเซ็นเช็คให้หล่อนหลายล้านเพื่อไว้ให้ดูแลลูกในท้องถึงแม้จะจบไม่สวยแต่เตชิตก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อแพรนินอยู่อาจไม่ใช่ในสถานะคนรักอีกแล้วแต่ในสถานะเพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งที่ยังปรารถนาดีต่อหล่อนก็ได้ จุมพินไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางเรื่องเตชิตและแพรนินหล่อนแค่พึมพำเสียดายนึกว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันซะอีกแต่ก็แค่นั้นเพราะคุณครูสาวมีงานต้องทำมากมายและไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เตชินีกับจุมพินแต่งงานกันมาเกือบครึ่งปีแล้วร่างสูงจรดปากกาเซ็นเอกสารใบสุดท้ายเงยหน้าขึ้นมองคุณครูคนสวยที่หอบงานของนักเรียนมาตรวจหล่อนเขียนคอมเมนต์ภาพแต่ละภาพอย่างตั้งใจทั้งยังแนะนำวิธีการลงสีไปด้วยนักเรียนของจุมพินวาดภาพสวยกันทุกคนจนเตชิลายังออกปากชม อันที่จริงพี่ไม่เคยเห็นน้องพินวาดรูปเลยนะ ไม่ใช่สิ หมายถึงตอนวาดน่ะ พี่ไม่เคยเห็น เห็นแต่ตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว พอมาเป็นครู น้องพินก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างวาดเท่าไหร่เลยค่ะ แต่มีสมุดไม่มีเส้นติดกระเป๋าไว้วาดยามว่างๆจริงๆ พี่ตาลอยากดูไหมคะ เมื่อคนพี่พยักหน้าและนั่งลงข้างกาย คุณครูสาวจึงหยิบสมุดไม่มีเส้น ที่หน้าปกเป็นลายกระต่ายสีชมพูน่ารักยื่นให้ เตชินีพลิกหน้ากระดาษดูไปจนหมด แต่ก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควร เพราะภาพที่ภรรยาสาวบอกว่าวาดเล่นๆนั้น สวยเอาเรื่อง มีทั้งภาพที่วาดด้วยปากกาดำไม่ลงสี ภาพสีเทียนสีน้ำ หรือดินสอสีธรรมดา ทุกภาพล้วนมีเรื่องราว และการลงสีก็สวยสมเป็นคุณครูสอนศิลปะ แต่มีรูปหนึ่งที่เตชินีชอบมาก จนเกิดไอเดียบางอย่างขึ้น พี่กำลังมีโปรเจกต์หนึ่ง สุทธิการมีธุรกิจหลากหลายประเภท หนึ่งในนั้นคือธุรกิจแบรนด์เครื่องสำอาง ที่ผู้ริเริ่มคือคุณลาพีชมารดานั่นเอง ท่านเป็นผู้หญิงรักสวยรักงามมาแต่ไหนแต่ไร จึงคิดริเริ่มทำแบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์ไทยคุณภาพดี ทั้งยังราคาย่อมเยา เตชินีไม่ได้หยิบแฟ้มมาให้ภรรยาสาวดู เพราะถือเป็นความลับในบริษัท ต่อให้หล่อนเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็เถอะ แต่จุมพินไม่ได้มีหน้าที่ในบริษัทแห่งนี้ เตชินีเล่าให้ฟังคร่าวๆ ว่ากำลังจะ rebranding ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น แป้งฝุ่น แป้งตลับ หรือลิปสติกที่มากถึง 10 สี เนื่องจากแพ็กเกจที่ใช้มายาวนาน ตั้งแต่เปิดแบรนด์เกือบ 20 ปีนั้น ดูล้าสมัยไปแล้ว แต่เตชินีก็อยากให้มีกลิ่นอายช่วงปี 2000 ที่เปิดแบรนด์ ปลายปีแบรนด์จะครบรอบ 20 ปี เธอจึงคิดว่าจะเปิดตัวสินค้าลายใหม่ และเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจที่ใครๆต่างมองว่าโบราณไปแล้ว พี่อยากให้รูปวาดของน้องพินอยู่บนแพ็กเกจสินค้าของพี่ค่ะ จุมพินทำหน้าตกใจทันทีที่ฟังจบ น้องพินนี่นะคะ หล่อนก็แค่คุณครูสอนเด็กมัธยมศึกษาตอนต้น วาดรูปไม่ได้สวยอะไรมากมาย แค่เพียงมีใจรักในงานศิลปะและชอบให้ความรู้แก่ผู้อื่น จึงได้มาเป็นคุณครูสอนศิลปะก็เท่านั้น พี่ชอบลายเส้นของน้องพินมากๆเลย แต่อาจต้องปรับให้มันน่ารักกว่านี้ เพราะเท่าที่เห็นน้องพินลงรายละเอียดเยอะมากๆ ถ้านำมาปริ้นใส่แพ็กเกจสินค้า พี่ว่า detail มันคงลดลงไปเยอะ พี่ตาลแน่ใจเหรอคะ น้องพินไม่ได้วาดสวยขนาดนั้น แล้วอีกอย่างก็เป็นการ rebrand ด้วย น้องพินกลัวว่า พี่มั่นใจในตัวของเมียพี่ค่ะ แต่เรื่องนี้คงต้องเซ็นสัญญาเป็นกิจจาลักษณะ พี่จะให้ทีมร่างสัญญาพร้อมแจ้งค่าลิขสิทธิ์ที่น้องพินเห็นสมควรนะคะ ไม่ต้องจ้างก็ได้ค่ะ น้องพินเต็มใจช่วย ไม่ได้ค่ะ คนพี่เสียงเข้มขึ้น แล้วกุมมือเล็กไว้ เราทำงานก็ต้องได้ค่าตอบแทนสิคะ พี่จะเอาเปรียบเมียได้ไง ว่าแล้วก็จะรดปลายจมูกลงยังแก้มนิ่ม จุมพินยิ้มเขินแหงนหน้าขึ้นรับจูบจากสามีที่เลื่อนจากแก้มมายังปากหล่นทิ้งสมุดวาดภาพลงกับพื้น เปลี่ยนมากำสาบเสื้อเชิ้ตแทน และเพราะรู้ว่าอยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรทำเรื่องเช่นนี้ พอผลาห่าง คนขี้เขินก็เอาแต่ก้มหน้าซ่อนแก้มแดงไว้ เตชินียิ้มเอ็นดูทดสิ่งที่ต้องทำไว้ในใจ คืนนี้จะจัดหนักให้หล่อนครางไม่หยุด โทษฐานที่น่ารักเกินห้ามใจไหว และคืนนั้นก็เป็นอย่างที่เตชินีตั้งใจไว้ ทันทีที่ร่างบอบบางเดินขึ้นเตียง คนตัวสูงก็กระโดดคร่อมไว้ทันที ไม่รอเวลาเพราะว่าหญิงสาวโรมรันเข้าหา จูบตรงนั้น สัมผัสตรงจุดนี้ ให้จุมพินได้สถานว่าคนบ้า ให้พี่รักน้องพินอีกนะคะ ทั้งน้ำเสียงและดวงตาที่ทอประกายวาววับทำให้ใจจุมพินสั่น สุดท้ายก็ต้องยอม เมื่อการตอบรับคือการพยักหน้า ปากอุ่นก็รางว่าเตชินีปล่อยให้นอนช่วงเกือบตีสองนี่ฟ้ายังไม่สว่างดี คนพี่ก็ออกอาการหื่นอีกแล้ว อยากคัดค้านทัดทาน แต่พอสบกับดวงตาคมที่ทอประกาย ก็เป็นอันต้องยอมอดมื้อเช้า และรวบไปกินในมื้อเที่ยงแทน พอมื้อเที่ยงในวันหยุดที่ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา จุมพินก็แต่ก้มหน้างุด เพราะแอบเห็นสายตาล้อเลียนของเตชิที่ส่งไปหาสามี แต่งงานมาจะเป็นปีแล้วยังหวานกันอยู่เลยนะครับไอ้น้อง จุมพินอยากจะกลายร่างเป็นขอมดำดิน มุดหนีไปให้รู้แล้วรู้รอด ไม่คาดคิดว่าจะถูกแซวตรงๆ ก็หาเมียดิ อยู่เป็นโสดนานระวังไข่เสื่อม เตชินียักคิ้วอย่างเป็นต่อ แต่กลับถูกพี่ชายมาเงกกลางศีรษะ วิจะตีกันแต่เช้า แต่ถูกมารดาห้ามทับไว้ซะก่อน คนที่คลั่งเมียเลยไม่สนใจอีก เพราะกำลังจดจ่ออยู่ที่ปากสีระเรื่อ และในหัวก็คิดว่าวันหยุดนี้จะทำอะไรในห้องกับหล่อนดีนะ แต่คงไม่พ้นเรื่องรักๆบนเตียงอีกแน่